บ่อใหญ่ แต่ใหญ่โตมากเลยนะเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ย เคยมาอยู่เมื่อ เกือบยี่สิบปีที่แล้วอะ ตั้งแต่สมัย อยู่มัธยม น่าจะใช่นะ วัดถ้ำริน ไปดูรอยพระพุทธบาทอะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมาถูกทางหรือเปล่านะ รอยพระพุทธบาท ศูนย์จุดห้า กิโลอ่ะฮะ กับวัดถ้ำรินอยู่คนละที่กันเหรอ ถ้าเป็นสมัยนั้นน่ะเขาเรียกว่าวัด วัดอาจารย์นรินทร์นะคนแบบยังไม่ได้ตั้งชื่อวัดนะ แต่ก่อนมันเป็นสำนักสงฆ์ครับ แล้วเขาก็เรียกกันติดปากว่าวัดพระอาจารย์นรินทร์นะ แต่มันก็นานมากแล้ว
มาตามความทรงจำอีกแล้ว
ใช่คือตอนนี้เรามาตามความทรงจำมา เมื่อเวลาผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้ว ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่า เรามาถูกทางหรือเปล่านะ แล้วไม่รู้ว่าร่องรอยมัน จะเป็นยังไง แต่เราก็มาตามความทรงจำ แต่คงมาไม่นานนะนะมี อีกที่หนึ่งที่จะไปอยู่ น่าจะใช่
ระวังลง
อะไร
ระวังลง
เห็นอยู่ แล้วก็ เลยลองลองขับดูก่อนก็ได้นะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นพลานหินข้างหน้าเราเนี่ยแหละ นี่ปะน่าจะนี่แหละ
จะดูดู
อืมตรงนี้ก็ได้ โอเคครับถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดู รอยพระพุทธบาทกันนะ ลงได้ไหม
ลงไปก่อน
โอเคค่ะ <laughs> รถก็สูงเหลือเกิน แมวน้อย ไป เคยมายังถอดหมวกก่อนไหม
มันร้อน
อืม จะถอดหมวกมาล่ะ
ถ้าถอดหมวกก็ต้องใส่
ถ้าถอดก็ต้องร้อน <laughs> รอยพระพุทธบาทนะครับไม่ได้มา น่าจะยี่สิบ
ถูกใช่ไหม
ฮะ
อันนี้คือมาตามความทรงจำได้
ถูกถูกถูกอันนี้ถูกนู่นไงตรงที่เขาติดนั่นนะ มาน้อย มา คือช่วงนี้เราได้คอนทริปคือ การเดินทางตามรอยความทรงจำมานะ
จำว่าน่าจะผ่านไปแล้ว
แต่ก่อนน่ะเราเดินมาจากอ้อมทางนู้นวนมานี่
เลิกอีกละ
ใช่ก็มันคือแต่ก่อนไง
เริ่มใช้คำว่าแต่ก่อนอีกแล้ว
ก็
พอเมื่อวานพาไปก็ก็แต่ก่อนนะ
ใช่ เพราะว่าเมื่อวานที่เราเข้าป่าไปทางอ่างห้วยไผ่นั่นก็ความทรงจำเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วครับ ทุกอย่างเป็นความทรงจำหมดเลย อ๋อนี่แผงโซลาร์เซลล์ ต่อเข้าวัดอะนะ ฮะ ใช่แสงแดดแล้วมันได้ความร้อนจากอันนี้ด้วย จากพื้นพื้นด้วย หลายแผงแล้วนะเนี่ย ใช้ในวัดก็ดีเหมือนกัน จริงๆวัดนี้ก็สร้างมานานแล้วนะครับ แต่ก่อนนะ เขาเรียกติดปากว่าเป็นสำนักสงฆ์นะแต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นวัด เขาเรียกวัดอาจารย์นรินทร์ ซึ่งอาจารย์นรินทร์นี่ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านองค์หลวงปู่แบนนะ ซึ่งตอนนี้องค์หลวงปู่แบน ท่านก็ มรณภาพไปแล้วเมื่อ น่าจะสองสามปีที่แล้วฮะประมาณนี้นะ ประมาณนั้น ถ้าจาก จากแผนที่แถวๆนี้ก็น่าจะมีแค่ตรงนี้ที่เดียวอ่ะที่มีพลานหินกว้างแบบนี้ น่าจะเป็นที่นี่ที่เดียว เท่าที่สำรวจเจอนะใหญ่โตมากเลยครับนู่นนะ เมื่อสมัยความทรงจำอ่ะตรงนี้ยังไม่มี แหล่งก่อสร้างนะจะเป็นพลานหินยาวแบบนี้ไปเลย
มันน้ำตกมีน้ำ
ซึ่งสมัยนั้นเขามาทัศนศึกษาก็คือ มาเอาเหรียญหย่อนลงในนี้กันเยอะอยู่นะ เนี่ยฮะ น้ำใสเป็นน้ำมรกตเลยนะพ่นมาดูดิ แล้วก็มีหลายบ่อด้วยครับ น้ำลึกมากและน้ำไม่เคยแห้งแถวๆนี้
แอ่ง
ใช่นี่เขาไม่ได้เติมน้ำนะน้ำมันจะมีแบบนี้ตลอดแล้วนะ แต่ว่าถ้าเลี้ยงหน่อยมันอาจจะลดลงหน่อยแต่ว่า จะไม่แห้งครับ
มีน้ำผุดขึ้นมา
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันจะไม่ค่อยแห้งหรอก
หน้าแล้งก็ไม่แห้ง
ไม่แห้งตอนนั้นเข้าไปหน้าแล้งอ่ะมันยังมีบ่อที่แบบมีน้ำอยู่แต่บางบ่อที่ตื้นๆอย่างนี้ก็อาจจะแห้งนะครับ ใช่ ส่วนรอยพระพุทธบาทเดินเราเดินดูกันนะว่าอยู่ตรงไหนผมก็จำไม่ได้แล้วครับ แต่ตอนนี้พาผู้ชมมาเดินดู บ่อกันฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าบ่อพวกเนี้ย มันมีการวัดไหมว่ามันลึกกี่เมตรนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ อ๋อน้ำน้ำไหลมาจากนู่นฮะจากบ่อนู้นเห็นไหมเพื่อนน้ำมันผุดขึ้นเห็นปะ ใช่ ถ้าเป็นตำรับตำราโบราณเดิมๆเดิมๆเนี่ยจะไม่มีการสูบน้ำสูบอะไรเข้าเลยนะครับเป็นธรรมชาติมาเลยนะเมื่อแต่ก่อนนะ ตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
แปลกๆนะทำไมมัน ที่มันจะเป็นน้ำมันก็จะ
ใช่ มันเหมือนน้ำมันผุดขึ้นมาจากดินนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าแถวนี้มันคือคล้ายๆกับว่าเป็นโซนปล่องภูเขาไฟหรือเปล่า เห็นไหมอย่างนี้ ซึ่งนี่เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่มัน Amazing มาก มีที่นี่ที่เดียว ในเขตอำเภอดงหลวงอะนะ แต่ก่อนเนี่ยเราก็จะเดินมาทางนี้แหละครับ สำรวจมาทางนี้ ไปจนสุดโน่น แต่ซึ่งใหญ่โตมาก ฝั่งโน้นไปที่อีกนะฮะ นี่แหละ คาดว่าช่วงเช้าๆนะครับ ตะวันน่าจะขึ้นฝั่งนู้นนะ ตะวันน่าจะขึ้นฝั่งนู้น ตกฝั่งนู้น ถ้าเรามาถ่ายรูปอะไรมาช่วงเช้าๆก็น่าจะสวยนะครับ แล้วไม่ก็ตอนเย็นตะวันตกดินเลย เพราะว่าตรงนู้นก็เป็นมุมเปิดอยู่ใช่ไหม พอที่จะเห็นตะวันตกดิน ตะวันขึ้นตกตรงนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าผาสูงครับ เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนเขาลูกหนึ่งอะ เอาจริงๆ เหมือนเขาลูกหนึ่งเลย สูงนะเพื่อนนะ ฮะ อืม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาต่อน้ำขึ้นหรือต่อน้ำลงนะ
ตอนแบบ
อืม ตรงนี้ไม่แน่ใจเขาต่อน้ำขึ้นหรือน้ำลงนะครับ อ๋อ อันนี้เขาต่อน้ำขึ้นฮะ มีน้ำขึ้น ใช่ บ่อใหญ่ แต่ใหญ่โตมากเลยนะเนี่ย ถ้าดูอย่างเงี้ย คนขึ้นมายืนถ่ายรูปไหม มันจะใหญ่โตมากเลย อืม แต่ก็ร้อนหน่อยนึงแหละ มีดอกบัวด้วย ฝั่งนี้
ลองดูมันที่ไหนมัน
ใช่ มีหนึ่ง มีสอง มีสามครับ มีสี่ มีห้า อ่า สถาปัตยกรรมธรรมชาติ แต่เหมือนกับว่าเขา เนี่ยตรงนี้เป็น เห็นไหมครับ ข้างหลังเป็นหลุมลึกลงไปสองอย่างเงี้ย ถ้าแบบน้ำผุดขึ้นมาด้วยจะ Amazing มากเลย ใจโตมาก เดี๋ยวเดินดูมุมนู้น อืม อืม มันกว้างจริงๆ รู้สึกว่ามันมีอยู่นะในทางวิชาการเขาสันนิษฐานอยู่นะว่าอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อน ปล่องภูเขาไฟย่อมๆนะ มันผุดขึ้นมา มันมีการสำรวจอยู่นะฮะตรงนี้
แต่ว่ามันต้องวัดดูหินใช่ไหมใช่ไหมว่ามันเป็นหินชั้นไหน
ใช่ อืม
มันจะมีแบบ ที่มันปะทุขึ้นมาแล้วมันดับ
ประมาณนั้น แต่ดูจากลักษณะหินนะไหมหินมันจะไม่เหมือนหินในในป่าทั่วไปเนาะ ลักษณะหินนี่
ต้องไปดูปล่องภูเขาไฟเลย
ใช่
ดูว่า
แต่ลักษณะหินตรงนี้มันจะเป็นหิน ผมเคยเห็นอยู่ในจังหวัดหรือที่ไหนนั่นแหละที่เขาทำเหมือนพิพิธภัณฑ์นะฮะเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลตรงนี้เขาบอกไว้อยู่นะว่าหินตรงนี้เป็นหินดินดานหรือหินอะไรสักอย่างแหละ มีบอกอยู่ ฝั่งนี้น่าจะสดแล้ว อ้อ ความจริงก็คือ ต้นอันนี้เขาไม่แน่ใจเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับแต่ดอกมันจะหอมมาก ดอกหอมมากเลยตอนนี้ เป็นพืชพืชแล้งอ่ะอยู่ในป่าหน้าแล้งเรา ดอกมันหอมหอม อืม นี่ดอกนี่จะหอมหอมเป็นพิเศษเลย ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งหอม ตัวนี้ก็เป็นหน้าผาไหลลงไปนู่น แล้วก็เหมือนหินมันมีแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวนะ ถ้าเป็นลาวาหรือเป็นดินที่มันผุดขึ้นมามันก็เหมือนมันบุกบุกมันมาสักหน่อยหนึ่งแล้วมันก็หายไปเลย เหมือนเนาะ ดูจากลักษณะมันเหมือนดินน้ำมันดันขึ้นจากข้างล่าง เอาไงดี
ทำไงดี
ไปเดินดูให้รอบก่อน แล้วจะได้เดินทางต่อ
ลานกว้าง
ใช่ลานกว้างกว้างนั่นนี่เนาะกว้างมากเลยมุมนู่นไปมุมนู่นนู่นเถอะข้างล่างนู่นไปนู่นดิ
แต่ดูเหมือนมันเป็น มันเหมือนเป็นจุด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 แบบว่าเนี่ยมันเป็นนูนที่เนี้ย
ใช่ จริงๆตรงนี้มันอาจจะเป็นอุโมงค์ก็ได้นะแต่ว่ามันมันเหมือนแบบถ้าเป็นภูเขาไฟคือมี
เราสงสัยตรงนั้นนะว่ามันเป็นปล่องภูเขาไฟหรือเปล่าเพราะมันแบบโค้ง
ใช่ เนี่ย ตรงนี้ผลถ้าดูอีกมุมหนึ่งมันเหมือนมันเป็นปล่องมาแล้วนะแต่มันมันมีอีกก้อนหนึ่งมาดับเนาะ ใช่ไหมมันลุมเลยใช่ไหมนะอย่างเงี้ยเนาะมันมันขึ้นมาแล้วมันดับตัวมันเองอะ ก็นับว่า Amazing ข้างล่างน่าจะไม่มีนะ หินเนี่ยเขาเรียกว่าหินอะไรหินดินดานเหรอ แต่มันมีการสำรวจอยู่ครับพวกดินหินพวกนี้ ดินสังเกตจากตัวหินหินมันจะไม่ได้แข็งมากนะ หิน จะไม่ได้แข็งมาก นี่ลักษณะหินหิน เป็นแผ่น ฮะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าตรงไหนคือสวนของรอยพระพุทธบาท เราก็ไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องสถานที่นะ อันนี้เขาสร้างพระพุทธรูปขึ้นมา นี่หรือเปล่าเพิ่น รอยพระพุทธบาท อืม น่าจะนี่แหละครับรอยพระพุทธบาท
อ๋อ
ใช่ไหม
น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง
น่าจะจำลองแหละ ใช่ครับน่าจะเป็นพระพุทธบาทจำลองแหละเพราะแต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นแค่พื้นทั่วไปไม่ได้มีพระพุทธรูปตั้งนะ แต่ตอนตะวันตกดินน่าจะสวยนะถ่ายรูปอ่ะ
อืม
ใช่
ตอนเย็นน่าจะสวยกว่านี้แต่วันนี้อากาศก็ดีนะที่ว่า
วันนี้ใช่วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน
แดดมัน แดดมันไม่
โอเคงั้นเราก็กลับกันก่อนเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่ค่อยมาหาถ่ายรูปตอนเช้าๆหรือเย็นๆนะ โอเคฮะ พื้นที่โดยรวมๆประมาณนี้